โอ้กัน ฮัลโหลกัน เออ ฮะ มึงพี่กับผมแล้วกะ เออเออมึงมาอยู่กับกูนี่ก่อนก็ได้ มาเลยมาเลย กูมาเอามันแล้วมึงก็มาเอามันแล้วมึงเจือกูก่อน โทรมามึง ต้องไปอ่ะ ฮัลโหล นี่ก็ แกงไข่กบกะแกงไข่กบกะ ก็ได้ มึง เขาโทรงอกกูแล้วอ่ะเขาอยากแกงไข่กบงอกกูมึง เดี๋ยวไว้กูมาใหม่เนอะกูปิ๊กกูนะมึงกูไปกินแกงไข่กบก่อนกูไปกินแกงไข่กบก่อน บ๊ายบายมึง
สวัสดีสิริ
สวัสดี
อาหารหมาใกล้ฉัน อาหารหมาใกล้ฉัน
ไม่มีใครที่มีชื่อว่า อาหารหมา
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำ